ระหว่างทางมาในฮิโรคุงพบอีกหนึ่งวัดนะฮะ
วัด
วัดกกไม้แดงนะครับ
แดง
มีพระ
มีพระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่
แล้วก็มีพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะ นี่มีไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะ นี่นะฮะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะฮะ นี่ฮะฮิโรคุงครับขอเชิญบันทึกภาพหน้าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและยังมีพระสังกัจจายนะฮะมหาลาภนะฮะ
แต่องค์นี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ พระพุทธไสยาสน์นะ
นี่คือพระพุทธไสยาสน์และมีพระอินทร์ทรงช้างนะ โอ้นี่ฮะ หลวงพ่ออยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาของไปไหว้นะ โอ้ นี่ฮะเดี๋ยวคุณพ่อบันทึกภาพพระพุทธไสยาสน์อยู่เดินเข้าไปตรงสะพานดิ โอเคครับฮิโร่ เดี๋ยวเรา มีตู้ทำบุญปะ นี่วัดต่อ
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
ใช่ครับพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะฮะ นี่ฮะฮิโร่คุงครับแล้วก็ยังมีพญางูนะฮะ
พญางู
ใช่ครับผมเหมือนกับ ในองค์พระนอนเนี่ยจะเข้าไปได้บูชาพระนอนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้า
องค์พระนอนเข้าไปได้
เดี๋ยวเราลองดูไหมฮะว่าเป็นยังไง ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนดีกว่านะฮะ ถอดรองเท้าก่อนดีกว่า
เมื่อกี้เจอแดดนะ
ไม่เป็นไรนะฮะเจอแดดก็จะคัดจมูกนิดหน่อย นี่นะฮะมีอัครสาวกนะฮะ นี่นะฮะ
พระโมคคัลลาแล้ว
ใช่ครับผม
สารีบุตรอยู่นั่นนะ
อันนี้ก็จะเป็น ที่ถวายสังฆทานอันนี้คือเข้าไปได้หรือเปล่าครับ มีเบอร์บริจาคลงด้วยนะ
หลวงตาก็ได้
อ๋อเป็นทางทะลุฮะเป็นทางทะลุ อ๋อหลวงตาอยู่นี่นะฮะ เอาละไหนๆมาแล้วให้หลวงตา พรมน้ำมนต์หน่อยไหมฮะ ฮีโร่คุงร่วมบริจาคกับ หลวงตา เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ดี
20 บาท
40 บาทฮะ
40 บาท
ฮีโร่คุงจะร่วมบริจาคกับหลวงตานะฮะแล้วให้หลวงตา พรมน้ำมนต์นะฮะ ได้นะฮีโร่คุงบริจาคใส่ในตู้หลวงตานะฮะ ใส่ในตู้หลวงตา นี่นะฮะคือหนึ่งวัดที่มีความงดใส่ในตู้ให้หลวงตา นั่งลงคุกเข่าแล้วใส่ในตู้โอเค ขอบคุณครับ ใส่ให้หลวงตา
มนต์เหรอ
อ๋อเดี๋ยวหลวงตา ขอบคุณครับ โอ้วัดนี้สิ่งปลูกสร้างเยี่ยมมากเลยนะฮะคือผมบอกว่า
ไปช่างที่เมื่อวานนี้ก็ทาสี โยมเก้าสีมาให้ก็ทาสีตัวนี้
อ๋อครับผม
เสาประตูรั้ว
คือยังมี
แล้วนี่ก็ประตูไปทาควายยังรู้นะ
อ๋อครับผม
เห็นเดินก็มอบเงินนะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้รบกวนหลวงพ่อ
ทำไงก็เก่งทำไงก็เก่งคนน้ำมนต์เหรอ
พรมน้ำมนต์หน่อยครับขอบคุณมากครับ ใครมาก็ทำบุญได้นะฮะที่วัดนี้นะฮะ เสียดายว่าผมจะรีบขึ้นไปแพร่ครับก็เลยแวะมาเดี๋ยวอาจจะ มีโอกาสจะแวะมาอีกครั้งหนึ่งครับทำไมต้องเป็นงูเห่าอะฮะ
ก็ มันประวัติมันก่อนมันเขาจะปั้นให้มันเป็นพญานาคโยม
อ๋อแต่ว่า
พอที่แล้วมันไม่เป็น
ก็เลยดัดแปลงเป็นงูเห่า
จะไปแบบแนวงูก็เลยเขาก็เลยว่าเอา จะไปทางนี้เหรอไปทางนี้เขาก็ไปทางนี้ก็ไปก็ได้แบบนี้เลย
อ๋อ สวยดีครับอีกอย่างส่วนนึงครับอ่ะอีโรคุงรบกวนให้หลวงพระอาจารย์ผมน้ำมนต์
ประมาณนี้เลยประมาณ
เข้าใกล้ๆพระอาจารย์เลย
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วที่เกิดชั้นมาป้องกันน้อมน้อมรอบตัวอนัตตาราชเส นามาเกเตมันตาตติยุตตสาสานิพุทธะกาลเปเขเตละคันตุสุรคันตุสาธุ ชียันกม ชียันโตโพอันทิยามุเลตกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิโยโหอิติยาสุจิยมังคะเลอปราติตปัตลังเกติเตปะทัก วิโภคะเลอภิเสเกตาปพุทธานังอาชาปโตปโมทัตเตสุนักตังสุมังคลังสุวาปาตังสุติตังสุขนอนสุโมโตจะสุยิตังธัมมจริตุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวาละพันตเท ปะทักขิเนสาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมันน้ำดับไฟวิวันเจเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเมสาธุขอให้โยมจงมีความสุขความเจริญพุทธังเจริญธรรมังเจริญสังฆังเจริญ
ขอบคุณครับ ครับ ถวายหลวงพ่อ
ทำกิจการอันใดขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะโยมหนาเกิดมาเป็นคนอย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนไปกว่าใครนะโยมเนอะสาธุพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างบาทอิติปิโสภควาขอให้ลูกแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะลูกหนา
ครับขอบคุณครับ ครับ
ลูกที่ทำสิ่งใดขอให้สิ่งอันนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเถิดสาธุ
ขอบพระคุณครับ
ใจมีชาตานาลาเถ ติลังกามะมะสาธุพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุขอให้ลูก
ขอบคุณครับ
ปลอดภัยจากพระอันตรายทั้งปวงนะลูกหนาคิดทำสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเถ
ครับ ขอิบพระคุณครับ
ด
แดดร้อนมากแต่ว่าอากาศเย็นมาก
เย็นมากฮะนี่จริงๆแล้วลอดองค์พระได้3 รอบนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราก็ กราบนมัสการอย่างเดียวนะครับเมื่อกี้แล้วหลวงพ่อเนี่ยดีมากเลยนะครับ ได้ให้พรแล้วก็พรมน้ำมนต์นะฮะนี่เป็นหนึ่งในวัดนะฮะ
หลวงตานะ อากาศเย็นนะแต่ว่าอากาศร้อนนะ
จริงฮะเนี่ยดูสิฮะเหลือเชื่อเลยนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ร่มเย็นมากเลยนะ คุณพ่อในศรัทธามากเลยนะฮะใครมานี่เชิญเลยนะฮะพระนอนนะฮะแล้วก็มีพระอัครสาวกเบื้องซ้ายขวาแล้วก็มีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะฮะหรือเจ้าแม่กวนอิม เป็นวัดที่ทัศนียภาพสวยไหมลูก
สวยมากครับแต่ว่า
สวยนะฮะ
ทุกอย่างดีไปหมดเลยนะครับ
ดีนะฮะเมื่อกี้หลวงพ่อบอกแล้วว่า
ไม่มีที่ติเลย
ที่แรกจะปั้นเป็นพญานาคใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าช่างเนี่ย ปั้นยังไม่ถูกหลักนะฮะก็ออกมาเป็นงูนะฮะ แต่คุณพ่อว่างูนี่ก็ดูมีอำนาจนะลูกนะ ใช่ไหมครับลูก ดูงูนี่ก็ดูมีอำนาจนะฮะ
มีเดโชนะ
เดี๋ยวเราเดินใช่ครับเดโชฮะไปดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราไปกราบตรงพระอินทร์นะฮะ เมื่อกี้ดีใจนะฮะหลวงพ่อเนี่ยก็ให้พรนะฮะ นี่เราให้ดูเลยนะฮะนี่แหละฮะเสน่ห์ของวัดต่างจังหวัดนะลูกนะ ใช่ไหมฮะไม่ได้ไม่
นี่แหละครับเสน่ห์ของจังหวัด
ใช่ครับไม่ได้ง่ายๆนะฮีโร่คุง
นี่งู
นี่ฮะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ งูแผ่แม่เบี้ยอยู่เลยนะฮะฮีโร่คุงครับ
ครับ
นี่นะฮะดูงูนะฮะจริงๆแล้วงูนี่น่าเกรงขามมากเลยนะฮะฮีโร่คุงดูดิฮะเวลาสร้างเนี่ย ตัดเนี่ยฮีโร่คุงยืนตรงข้างๆงูกับพระนอนเลยนะฮะ ฮีโร่คุงรู้สึกไงฮะเวลาอยู่ใกล้ๆแล้ว มีอำนาจนะฮะ นี่คือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะฮะ
นี่ตัวช้างเอราวัณนี่เป็นช้างสามเสียนนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีพระโพธิสัตว์แล้วก็มีพระแม่ธรณีใช่ไหมลูก
มีผมมั่วนะ
นะฮะแล้วก็ยังมีพระสังฆจาย
ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
นี่เป็น
นั่นที่น่าจะเป็น
ก็บอกว่าทำใหม่หลายจุดเลยนะฮะ นี่นะฮะใครจะขอพรไข่เด็กวัดเจดีย์ นี่นะฮะฮีโร่คุงดูฮะ ฮีโร่คุงดู ว่าความศรัทธานะฮะว่าคนที่มาแก้บนนะฮะของไข่นะฮะ
ใช่ฮะ
ไข่นี้บอกมีศักดิ์สิทธิ์นะฮะตอนนี้ทางวัดกำลังจะทาสีพวก กระบือกระเบอร์เนี่ยฮะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฮะ
นะ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
โตมาสุปทาโตมาสุปทาโตมาสุปทาอิติอิติกุ มาละไข่เป็นเจดีย์เนี่ย
บอกว่าพันล้าน
เจดีย์อะไรนะฮะ เจดีย์อะไร
พระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่า
ใช่ครับพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญเลยนะฮะ นี่นะฮะใช่ครับพระ
ใช่เลยนะ
อรหันตธาตุนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งความสำคัญของวัดเลยนะฮะท่านผู้ชม ฮีโร่คุงครับกราบเลยนะลูก
อันนี้น่าจะสำคัญที่สุดนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ
อยู่ในนี้แหละ
ใช่ครับผมฮีโร่คุงขอเชิญอธิษฐานก่อนนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนนะฮะฮีโร่คุงก็ ไม่ค่อยไหวฮีโร่คุงครับกราบปิดคลิปเลยดีกว่าครับแนะนำ
วันนี้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะฮะพระพุทธรูปพระพุทธไสยาสน์นะ
แล้วก็
แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็
ใครผ่านมาแวะได้เลยนะวัดดอกไม้แดงสวัสดีครับ
แวะได้ครับ